Give it to me like.
กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคัน เป็นรถนิสสัน X-Trail เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ นี่ก็เป็นยางที่จะใส่กับรถนิสสัน X-Trail นะคะ เป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Dueler เอช ที สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ เป็นไซส์ สองสองห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด เหมาะกับรถยนต์ SUV และ ซี ยู วี นะคะ เป็นยางแบรนด์ไทยนะคะดอกละเอียดนุ่มเงียบลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอด รถนิสสัน X-Trail ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Dueler เอช ที สี่เจ็ดศูนย์ นะคะไซส์ สองสองห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นยางดอกละเอียดนุ่มเงียบเหมาะกับรถยนต์ SUV และ ซี ยู วี นะคะ เป็นยางแบรนด์ไทย มีบริการหลังการขายลูกค้าสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอด ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ารถนิสสัน X-Trail มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ